สอนขับรถเลยอะขับรถยังไงอะครับ
ขับดีๆครับขับดีๆครับผมยังกลับถึงบ้านอยู่ พี่ครับเอาหัวกลับเข้ามาในรถเถอะครับ
ผมเสียนะครับผมไม่กลับหรอกครับ
ไหลไม่มีอะไรปกติหรอกเริ่มเริ่มต้นเองเนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้น ซ้าย อืม เดี๋ยวซ้ายนะเหมือนจะไม่มีอะไรปกติ
ก่อนเราไปนะผมจะผมจะมีเทคนิคการเล่นเกมนี้อย่างแรกครับผม หยุดและหันหลัง เหมือนจะไม่มีอะไรจริงๆนะครับ
ก็ไม่มีแล้วนะเพราะว่า ก็ผมบอกแล้วไม่มีอะไรผมเช็คไปตลอด
หันหลังอะ
คุณเอาหัว มีอะไร
หัวอะไรครับหัวอะไรหัวอะไร
คุณนะครับ หัวคุ
เนี่ยมีการเซ็นเซอร์ให้ด้วย
เหมือนจะมีอะไรนะครับ
มันจะเงียบเกินไปหรือเปล่า
คุณเพิ่งสังเกตนะครับว่าตอนนี้กลับมาเที่ยงคืนอีกครั้งเพราะเมื่อกี้มีอะไรแต่เราผิดไปพลาดอะดิ
<laughs> เหี้ย
เราพลาดอะไรอ่ะ
กูสาห์แบบเช็คแล้วเช็คอีกแล้วไอ้เหี้ย
เออ เลี้ยวเลี้ยวนี่เลี้ยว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 ซ้าย
แต่มันมีก็แบบเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ได้ดูอะดิอ๋อสีวัดอย่างเงี้ยสีวัดเปลี่ยนอะสีใบไม้เปลี่ยนอะ
โอ้สีใบไม้เปลี่ยนใครจะไปจำนั่งจำหมดละอ๋อ
<laughs> เออ บางจากครับผมบางจาก
บ้านผมอยู่บางจากเนี่ยปากซอยเลี้ยวไปขวาไปจะลูปอยู่งี้มาสักพักกันเลย
อ่าหลังหลังคาสีเขียวอะหลังคาสีเขียวอะจำไว้หลังคาสีเขียว
เออรองเท้าสีเขียวครับพี่
อย่าอะไรสสิ่งที่มันธรรมดาจะดูยากสุดเลยแบบธรรมดาจริงเหรออย่างเงี้ย
เออ วัดปกติ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ครั้งที่แล้วที่เขาผ่านวัดอะ
อะไร
คือมันมีบางอย่างแปลกๆตรงตรงเนี้ยมันมีสองแสงส่องอะตอนนั้นเขาแบบข้ามไปเฉยคิดว่าไม่มีอะไร
อ๋อเนี่ยคุณต้น ไม่ชำนาญการเลยนะครับ
แต่อาจจะคิดไปเองนะครับผมอันนี้ก็ เช็คหลังครับผมเช็คหลังก่อน เออ
เหมือนว่ายังไม่มีอะไรนะครับ น่าจะเลี้ยวซ้ายปกติเลยครับไม่น่ามีอะไรละ
แบ้
ถ้าคุณไม่พลาดเลย
เช็คก่อนเช็คดีๆเช็คดีๆหันหลังกลับไปก่อน
ไม่มีอะไร เนี่ย โอ้โห
อะไรอะเมื่อกี้พูดอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ยเออ
เอ้ย ไม่มี ไม่เป็นไร
ค่อนข้างต้องต้องเช็คทีๆนะครับผมเพราะพลาดมาเยอะ
อืมก็ อะไรมากสำคัญอยู่ไม่กี่ที่นะครับ ก็เนี่ยกล้วยตรงเนี้ยผมไม่เคยเจออะไรตรงนี้ตรงเนี้ยนะครับเพราะ
ไม่เคยเจอตรงนี้จริงๆนะผมตรงกล้วยเนี่ย
มันจิ้ม เออทั้งที่เราอยากเจอแต่ก็ไม่เจอ
มีมีหวีเดียวตลอดเลยนะ
เออ พอดีเมื่อก่อนมาขโมยกินเยอะครับ
เดี๋ยวมึงนะ ไอ้เหี้ยกูเล่นมาถึงตอนเนี้ยกูยังไม่เจออะไรเลย
เออ ไอ้เหี้ยอุตส่าห์โลเพ เออ มองหันไปด้านหลังกลับไปด้านหลังเอา
เออ
ไม่มีอะไร
ศาลเจ้า
มันเป็น ศาลเจ้าอ่ะศักดิ์สิทธิ์ไม่น่าไม่ได้เปลี่ยนรับ
เดี๋ยวเออกลับไปเที่ยงคืนแล้วเฮียกูโกรธเกมเลยเฮียกู เออตีสามไปสัส ค่อนข้างจะเช็คถี่นะครับผม
ผมว่าไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ
B A N G บัง จากโอเคครับผมสะกดถูก เฮ้ย
อุ้ย ยายแก่วิ่งตัดหน้า
ใครใครตกใจเฮีย
อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งปกติปกติแล้วครับแต่ว่าคนอย่างคุณต้นตกใจได้นี่ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
ค่อนข้างจะขอดไว้ขอดมาเดี๋ยวนี้
อืม ต้องบอกเรานะครับว่าเลี้ยวไหน เอ้ยก็เชียร์แล้ว ก็เชียร์แล้ว
แน่ แน่
อืมไม่ได้ตื้อไม่ได้ตื้อ
บางจากสุกถูกหรือเปล่า
อืมถูกครับถูก สาระนี่ไม่เคยมีอะไรเลยนะครับเนี่ย
มีแค่นางรำอะ
อย่างน้อย ก็เมื่อจะไม่มีนะครับ รัฐบาลเนี่ยแบบผมบอกเลยเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ขับผ่านบ่อยๆเนี่ยมักเจอบ่อยๆนะครับเนี่ยแล้วที่สวนตานีเนี่ยเมื่อก่อนนี่ก็อู้เขาฝันเขาฝันชาวบ้านเขาไปทัวร์เขาได้ มาผูกมาตั้งวัดใกล้ๆนะครับเนี่ย แล้วก็เนี่ยด้วยความที่มันหมดศักดิ์ศรีเราชาวบ้านก็มาขโมยกล้วยกินเนี่ยเหลือบุ๋ยเดียวเองครับเนี่ย
ค่อนข้างดูทีทีหน่อยครับเผื่อมีคนมองเราจากวัด
ก็ผมว่าไม่นะครับ
ค่อนข้างต้องเช็คถี่ครับผม
เนี่ยคุณไม่ใช่คนแถวเนี้ยนะคุณ คุณก็ระแวงแล้วเนี่ยเนี่ยยอดเขานะเมื่อก่อนผมเคยปีนขึ้นไปข้างบนกับเพื่อนนะครับ
คือแบบเราผ่านไปแล้วอ่ะมันเพิ่งโผล่มา
แล้วเพื่อนผมเนี่ย มันก็จะแย่ อะไรแหละ
เอ๊ะมีอะไรเจอเนี่ย
ก็มันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ
เออดีฮะ
เนี่ยเห็นไหม บางจาก
ค่อนข้างเช็คถี่
บางจากสะกดถูกนะครับในสาราก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะ สาราก็อะไรวิเวียนเหมือนกันอยู่เนี่ย อืม จะไม่มีอะไรจริงๆนะครับเนี่ยหมดแล้วเนี่ย อย่าบนยอดเขาอาจมีอะไรก็ได้ครับแต่ ก็ไม่มีเหมือนเดิม
กูค่อนข้างเช็คถี่อะครับผม อืม
ไม่มีเฮียอะไรเลย
อืมย้อนมาด้วยเนี่ยย้อนให้โชว์ ดูให้เธอดูให้รู้
เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเราไม่เจออะไรปกติเลยนะครับเนี่ย
ค่อนข้างเช็คถี่นะครับ
ที่นะครับมันก็ไม่น่ามีอะไรไปมากกว่านี้นะครับ ไปเลยครับ
ไอ้เหี้ยเที่ยงคืน
ฮะ อะไรอ่ะ
กูถี่มากเลยนะตาเฮียกูถี่มากเลยนะ
นี่ตรงไปเลยอันนี้ทางปกติ ถ้าเที่ยงคืนอ่ะทางจะปกติอยู่
มันมีบางอย่างแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะที่กูพลาดไป เออเออ
ผมผมก็ไม่น่าจะเจอนะเออผมบอกอยู่ว่าตอนเที่ยงคืนถามทุกอย่างมันปกติคุณไม่ใช่คนแถวเนี้ยคุณจะรู้ดีกว่าผมได้ไง เนี่ยครับความเป็นปกติจะมาช่วงตีหนึ่งนะระวังด้วย หลังจากสะกดถูกสารา ไม่ปกติ เมื่อกี้ทำไมจอมืดลงวะ
อาจจะแบบเกรียนกูแบบก้อนหินก้อนหินก้อนนึงออกไปอย่างเงี้ย
โอ้ยหาเลย อืม ไม่เจออะไรเลย
สี่ของวัดหนอ
ไม่น่าจะ
นี่กูเล่นบทได้แม่เลยไงเนี่ย
มีบวชได้ไหมด้วยเหรอ เลี้ยวซ้ายนะครับไม่น่ามีอะไรแล้ว บางจากสะกดถูกสาระไม่มีอะไร ซ้ายก็ไม่มีอะไร ส่วนขั้วก็ไม่มีอะไร
ปกติปกติจะน่ากลัวเดย
คือมันก็ไม่มีไม่น่ามีอะไรแล้ว แล้วก่อนเราพลาดอะไรไป มาได้สี่ตัว
อืม
อืม
เดี๋ยวมีกระสือแต่กูแม่งอยู่ตรงสูงสูงเกิน
มันน่าจะมีเสียงซาวขึ้นนะ อืม
ตัวต้นไม้ระหว่างทางวะ
อืม ไม่น่าใช่ หลังรถเราก็ไม่มีใครนะ อะไรก็สี่ตัวครบ โอ้โห ไม่เจออะไรเลยเนี่ยตั้งแต่ตีหนึ่งอะแต่ว่าผ่านมากี่โมงแล้วอะ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ อืม ไม่มีอะไรนะครับ
กูในวัดต้องมีอะไรสักอย่างวะ บางสิ่งกูจะพลาดตรงวัดงั้นเหรอ
ไม่น่าใช่นะ ไม่เยอะเข้าก็ไม่มีอะไรนะครับ อืม
ขับต่อไป
มันไม่มีอะไรจริงๆนะ เกมไม่โหลดเหรอเนี่ย
เสียงเสียงอะไรอะ
เสียงยังไงปิดเพลงดิ มันมีอะไรนะ อืม เหมือนจะไม่มีอะไรจริงๆนะครับเฮ้ย ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร ม้าลายสี่ตัว ครบ นี่นี่เรานี่เราไม่เจออะไรเลยจริงอ่ะเนี่ย โอ้โหงี้ก็ชิวเลยดิ จริงครับผมว่าได้มาขอบหน่อยไปนะครับบางจากกดถูก
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย ฮู้ฮู้ฮู้ ขึ้นขึ้นไปเปล่าขึ้นเปล่าน้องชายขึ้นเปล่า น้องชายป่ะพี่เปล่าน้องชาย โหน้องชายในรุ่นปู่
เราดูเป็นคนแก่มากเลย อันนี้พี่ปกตินะครับผมว่า
ไม่แค่คนเดินมันจะเรียกว่าผิดปกติเหรอ
ก็ผิดปกตินะ
เฮ้ยกูอยากเห็นถ้ามันเดินไปใกล้ๆว่าจะเป็นไงวะ จะมีระบบนี้เปล่าวะเกม รอรอดูปะ
โอเค แต่เดินช้ามาก
อ่ะเปิดเพลงฟัง
ก็มีหน้ามีตานะ
มีตูดปะดูดี
อืม
ๆไม่มีอะไรเหรอ นั่นวัดนะเพื่อน
เดินเดิน
นั่นวัดนะเพื่อน
รอยเขาเดินไปสุดทางดิจะเป็นไง
เอามาทดลองทดลอง เนี่ยมันจะหลอกกูเปล่าวะไปไปใกล้ศาลนะ
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเต็มฟ้า เรามีน้ำตา
อืม
หลังมา What am I from fishing ครับ ดีครับ ดีครับ
อยากเปิดเพลงฟังนะเนี่ย
ดีครับ ดีครับ ดี
รู้ไว้เลยเวลากูนอนเสียงโกงกูจะไม่ใช่แบบนี้ แต่จะเป็น
อืม อืม
อืม
อืม
อืมเออจะเป็นเสียงแบบ
เออ
เสียงมันคลางอ่ะ อืม
คางก็ไม่ใช่แบบนี้คางมันต้องอ๋อ
อืม
อย่างเงี้ย
อุ้ย ไอ้าย
เฮียกูมาเสียหน้าอะไรแบบนี้
จริง จริงมันต้องอ๋อ อย่างเงี้ย
ขับไปรอว่ะขับไปรอแล้วนะ
ไอ้บอมฟังเสียงคางไปน่าจะไปอย่างอื่นนะเออ
ก็กลัวมันมีโอกาสหยุดเดินนะถ้ามีมีโอกาสหายถ้าเราห่างมันมากเกินไปอะ อ้าวหายไปแล้ว
นา เลย
เอ้า
ต้นหายไปแล้ว
บ้านนอก
เอาดี เฮ
เออ้
ย
คาในแต่อยู่คง
เหี้ย เหี้ย
กูบอกแล้วมันขับรถถูกเลน
ภาพเป็นสีแดง
บอม
พลังที่เพิ่มพูน
เมื่อกี้มันมีรถคันอื่นมานะ
กูถึงได้บอกเลยว่ากูถึงได้บอกเลยว่ากูบอกแล้วให้มันขับรถถูกถูกเลนอ่ะ
รู้ตัวอีกที เขาพูดชื่อไปแล้ว
ยังไง
X
เกี่ยวอะไรก็ถูกเกี่ยวอะไรก็ถูกเลนวะ
เบิร์น
ก็มึงเห็นไหมมึงมึงก็ก็มึงเล่นจอดไหลทางอะ
เออ
ไอ้เหี้ย
ก่อนจะได้สลับเลนถูกไหมอะ
เกี่ยวอะไรวะบอมอ๋อมันมา
เออ
กูไม่รู้
มันมาฝั่งเลยแต่รถมันยังไงก็โดนนะเว้ยเมื่อกี้เนี้ย
ไม่ดิไอ้นี่มันเป็นถนนเลนเดียวดีกว่ามันเป็นถนนเลนเดียวกู
ไอ้เหี้ยนะมึงนะ กูไอ้ลุงหายไปดีรถมาคืออะไรวะ
เออ ที่จะตกใจหมดไอ้สัส
เอ้ย
จูก็ตึงอ่ะ
เออ
แล้วนะ speedrun นะ
อืม เที่ยงคืนไม่มีอะไรขับไปเลย
ทำไมดีชิโร่
เพราะเมื่อกี้เราใช้เวลานานไปหรือเปล่ามันก็เลยส่งรถไปเคลียร์เรา
ฉัน
เอ้ยอยู่นานไปเหรอ
ต้องกันที่ลอยเต็มฟ้า
เออ ศาลานี้ไม่มีอะไร
คราวนี้ค่อนข้างรีบนะครับผมคราวนี้ค่อนข้างรีบ
โอ้ยจันทร์ที่ลอยเต็มฟ้า
นี้ก็ ไม่มีอะไร
เอออะไรอะ
ดู
บอมบอมบอมเข้าไปบอมเปิดประตูเข้าไปเลยเอาเลย
น้ำตา
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เอาเลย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 
ไม่หมด ไม่ใช่ แสนไกล
ไม่ได้ คนสวยมาด้วยกันไหม
ไม่รู้หรอกนะ
คนสวยต้นจอดก่อน
เดี๋ยวกูจอดข้างท้ายอ่ะไป
วันที่จันทร์เต็มดวง
ตายคู่เนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้กูโดนเหยื่อล่อไอ้เหี้ยตายแล้วอ่ะไอ้บอม
เออไอ้เหี้ยปึ้ง
ปึ้งเลยเหี้ยโอ้ เราไม่น่าอยากรู้เลยเฮ้ยเราแบบขับไปเรื่อยๆแล้วจะผ่านแล้ว
แต่ไม่มีอะไร
เฮ้ย
แล้วมีใครวิ่งผ่านหน้าอีกวะมันไม่ใช่ยายแต่เป็นแต่คนดำอ่ะ
เนี่ยพอจะมาไปมาอย่างเงี้ยนะเฮีย
เลี้ยวขวา
ซาโตชิ
เออ
ซาโตชิ
เซนไฮเนมนะมันก็โดสกายวา มันก็ได้เยอะๆอือเดอคิได้นะโนโซเมโนเนนี่ไดโอ โน
เฮ้ย
บางจาก
จิงา
ทำไม
สะกดถูก
โยโนเจนโด
ทำไมโปเกมอนยังไม่เอาเสียงไทยมาอีก
สกนาคอมเหรอ
โปเกมอน เอ็กซ์วาย
ไป
แซด เขายังไม่เอาเสียงภาคไทยมาทำไมวะ
ตัวอยู่ครบศาลาปกติ
ผมอยากฟังเสียงภาคไทย
ตรงนี้ภูเขาก็ไม่มีอะไร
ไอ้เฮียลุงไอ้เฮียนั่นไหม
น่าจะปกติ
เนี่ยเพราะพับโกยัง
น่าจะปกติ
ต้องต้องขับถูกเลนฮะต้องขับถูกเลนด้วยเนาะ
มีเลย
เอ่อ
เออเมื่อ
เอ่อ
เมื่อกี้มันขับมาปึ้งเลย
กูอะไรอะไร
ธนบัตรของ
อะไรเกี่ยว
ไอเนี่ยมันเป็นถนนสองเลนอ่ะมันก็คือก็คือจะขับ ไม่เป็นถนนสองเลนอ่ะปัญหาก็คือ สำหรับรถเล็กอ่ะเวลาแซงกับจะเบียดอะไรอะมันไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นรถใหญ่อะพวกมีปัญหาอะไร
อืมรักมันช่างอยู่ไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน วันที่ใจเต็มดวง
นี่ก็โอเค ไม่มีอะไร
คืนนี้จันทร์นวลผ่อง
ปกติครับปกติ
ใจ อ้างว้าง ปก ปกติครับปกติ ปกติครับปกติ
เอาเชื่อต่อนะปกติเนาะ
อืม ถ้ามันไม่มีอะไรเลย
Yes.
เนี่ยเอาแม่งเล่นจนเสียละ อืม
มิชิเดโย
ไม่มีอะไร
มาโบโคนา มาโท เซโยคุ อาอา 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 อา อา
ปกติครับปกติ
กอบลิน กอบลินนะครับกอบลินคำสาปรักผู้พิทักษ์วิญญาณ ตัวอะไรวะเนี่ย น่าสนใจ
เนี่ย เราจะชนะแล้ว
เช่นคำสาป
เอ้ยบางจานสะกดถูกเปล่าบางจานสะกดถูกเปล่า
ลาลาไม่ ฮะ
อืม
ไม่จับถูก
ในเกมจริงเหมือนว่าตอนจบมันจะแบบต้องใช้เทคนิคอะไรบางอย่างในการจบ
รักอันตรายของเจ้าสาวยากุซ่า
รักลวง
ทำไม
ใจ
อืมวัดก็เหมือนจะไม่มีอะไร วัดซีโยเฮ
มีนั่นหรอไอ้ตามรักกลับมามันยังไม่เข้าอีกเหรอวะ
อืม
เอ้ย
อันนี้น่าน่าจะปกตินะครับ
เอ้ย
แต่เจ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 
อะไรเวลคัมไอ อยู่ไอออน
ปกติครับมาลายสี่ตัว
ปกติ ปกติ
นี่ไง
ปกติปกติ
เออ เข้าไปเลย
ปกติครับ
เอ๊ะอะไรอ่ะ
เอ้ยนี่ไง
ว้าวเอ้ยวิวก็แอบสวยอยู่เหมือนกันนะ
อย่านะครับมีตัวใครปล่อย ตับอ่อนของเธอนั้นขอฉันเถอะนะ
มันคงไม่หลอกกันมาแสบๆหรอกมั้ง
ว่า
ว่ารัก จนกว่าจะหมด
ค่อนข้างจะเช็คชัวร์ครับผมค่อนข้างเช็คชัวร์นะฮะ
โห
นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า เกิดเกิดจากคำว่า
อืม
ถ้านอนไม่หลับไปนอนนับดาวกันไหม ฝนตกวันนั้นผมแอบรักรุ่นพี่
เปิด เฮ้ยชนะแล้ว
เอ้ย
ไม่นักรักนะ
เย้คิมก่อนเกมกระจอก
ขอให้รักเรานี้ได้มีความสุข
เอ้ย
ชมนี่โหย กำลังจะลาจอเร็วๆนี้ เพราะชมกำลังจะลาจอ